ไอเอ็น เสียแฮงข่อยฮักเจ้า ข่อยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างกับเจ้า แต่เจ้าก็ยังเฮ็ดกับข่อยแบบนี้ ให้ข่อยถามเจ้าแน่ เจ้าไปฮักกับมันตอนใด
โอ้ยเนาะ โอ้ย เราก็ถ้าได้ผงแล้ว หนูกัดจักหนูแหน เมื่อยคักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซ่องก็ ห้องอยู่โอกโอกอยู่อยู่จนตาไล่สะก่อนล่ะท่านพ่อหนาวอยู่ นี่มายามใดน้อนี่เนาะ โอ้ย เฮ็ดยากเฮ็ดลำบากปานนี้ มันบ่ยองว่าผัวดีจักเม็ดเมีย บางเทียมก็ท้อแท้คือว่า เฮ็ดดีบ่ได้ดีก็ เบิดกำลังใจอยู่ เอ้า ผู้ใดอีก เอ้า น้องนวลจังฮะ อืม ฮัลโหลจ้า อืมไอ้เอ็นนี่ละบางไดนวล โอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่หน้านี่ละเมื่อยเมื่อยตัวเขาใส่งานก็จังถาดนี่แหม อืมเมื่อยอีหลี แต่ละมื้อแต่เว้นฮอดแต่บ่ได้เซาเมื่อยเด้อเดี๋ยวนี้นวล แม่น บ่คืออ้ายอยู่นำตู้เด้ มาอยู่นี่หั่นเจ้าใส่ เวียกใส่งานนี่หัวลบปีนปีนพุ่นเด้ซุมื้อนี่ โอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะมาอยู่นำเขาเจ้า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเพิ่นว่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายลูกท่านเล่นบ่แม่นอิหยังก็โอ้อ้ายบ่ผิดบ่ อืมๆๆจังซั่นล่ะ ความหมายเดียวกันล่ะ โอ้เป็นจั่งใดล่ะสบายดีอยู่บ่ อืมโอ้คิดฮอดแหมคิดฮอดเจ้าของแหมนวล อีหลี ยามเมื่อยยามทุกข์ยามยากนั่น อ้ายจะแม่นคิดฮอดนวลแฮงแฮงเดี๋ยวนี้ จักเป็นจั่งใดดอกเป็นใจวีใจว่อนอยู่ มาอยู่นี่หั่น มัน มาแล้วมันบ่ได้รับความอบอุ่นแม่นวล อ้ายเป็นท้อแท้หัวใจอยู่ อีหลีอ้ายเว้าอีหลี มันละเป็นใจวีใจว่อนอยู่นำใจเจ้าของหั่นล่ะนวลอ้ายหั่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่น กินบ่ได้นอนนอนบ่ได้กินเดี๋ยวนี้หั่น กินฮอดแต่นวลหั่นล่ะอีหลี แม่นโอ้ยก็ฮักแล้วเนาะ แม่นมาอยู่นี่ก็ยังเขาเจ้าใส่อ้ายก็ยังทาสนี่ล่ะเฮ็ดหยังก็บ่ดีสักอย่างแหม
มึงคุยโทรศัพท์กับไผหั่น
แม่น
ป๊าด
ใส่หน้าใส่หลังอ้ายแล้วโอ้เฮ็ดดีบ่ได้ดีอ้ายละท้อแท้คิดฮอดแต่น้องนวลอย่างเดียวเด้มื้อนี้ก็ได้อีหลีคิดฮอดแฮงๆนวล
คุยกับไผเสียงคุย อีนวลอีนวล กูอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจมึงสุดท้ายมึงก็เฮ็ดกับกูจังซี่บ่หือ
แม่น จะแม่นเขาเจ้า
กูจอบเบิ่งฟังจังโดนแล้ว
ใส่เวียกอ้ายคักแน่
โธ่ เอ๊ะคันกูบ่ออกมามื้อนี้กูบ่ฮู้คักๆมามันยังแอบติดต่อคุยกันอยู่
อืม เป็นไดสบายดีบ่ล่ะ บ่โอ้ยคิดฮอดอ้ายบ่
เออมันเฮ็ดกูคักแต่เงยเอ็นนี่หือ
จ้า
มันมาเสียใจแฮงแท้
อืมคิดฮอดคือกัน
มันยังคุยกับอีนวลอยู่คือเก่าตัวนี้แหมหือโอ้
อืมอยู่ในใจเสมอ
ย กูคือศูนย์แฮงแต่หือ
อืม
หือ โอ้ย
อืมคือว่าเนี่ย
คนมันเป็นจังไดมันก็เป็นจัง
อืมคิดฮอดแล้วเนาะแม่นล่ะคิดฮอดอีหลี
ไอ้เอ็น ไปคุยกับไผหั่นคุยกับอีนวลแม่นบ่
นวลนวลนวลทางใดอยู่นี่คุยกับหมู่แหม
เสียแฮงไอ้เอ็นเสียแฮงกว่าเฮ็ดน้ำเจ้า เบิ่งดูข่อยออกมานี่ข่อยก็ฟ้าวมาหาเจ้าเบิ่งดู
ไปจังว่าเขาถ่าอยู่นี่
ท่าหยัง
หิวข้าวแห้งแห้งเขา
เจ้าฮู้บ่ เจ้าเว้ากับเขาข่อยได้ยินเบิดใจข่อยแทบสลายไอ้เอ็น เจ้าเป็นหยังคือเป็นคนจังซี่
อยู่ความไปได้ยินอยู่ไส
ได้ยินจังอยู่ใส่ข่อยจอบฟังตั้งโดนแล้ว
จอบอยู่หม้องใดเขาคือบ่เห็น
เอ็นเจ้าเป็นหยังคือบ่เลิกนิสัยเจ้าชู้ของเจ้านี่หือเจ้าบ่เรียกตนข่อยแน่บ่
เจ้าของก็ให้ไล่เขาครับ
เจ้าบ่ต้องมาแก้ตัวข่อยได้ยินเบิด เสียแฮงข่อยฮักข่อยหวงเจ้าไอ้เอ็นเจ้าเฮ็ดอิหยังข่อยก็ให้อภัยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างข่อยบ่ดีหม่องใด เจ้าคือเฮ็ดกับข่อยจังซี่
เอ้าวางซั่น
เจ้าคุยกับอีนวลเมื่อกี้ข่อยได้ยินเบิด
ไป
จ้าจ้าออดอ้อนกันตลอด
มาจ่ามาจ่ามาจานอีหยังบ่แม่นนั่นเด้
เว้าอยู่นี่เจ้าก็ลืมมันบ่ลงคือเก่า
เอ้าอ้ายอยู่กับเจ้าของกับคนหากันนอนนำกันซุมื้อสิไปอยู่กับผู้ใดอีกหัวใจ
อย่ามาเว้า ความรู้สึกเกดน่ะมันเบิดแล้ว
วางซั่น
เบิดตัวข่อยได้ยินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่นำกันมาจักปีแล้ว เจ้าก็ตัวข่อยมาตลอดคือจังซี่นี่ข่อยอุตส่าห์เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เจ้า คันข่อยบ่ออกมานี่ข่อยก็บ่รู้
โอ้ย
ว่าเจ้าแอบคุยกันอยู่
แอบอยู่ไสดอกเขาละท่ากินข้าวอยู่เขาเมื่อย
ข่อยคือเฮ็ดกับเจ้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าเจ้าสิต้องการแบบใดถ้าปลาเข็งดำข่อยก็ยังให้เจ้าเจ้าบอกข่อยเฮ็ดแบบใดก็ให้เบิดทุกอย่าง
โอ้ย เจ้าของ
เอา ข่อยสิถามเจ้า ระหว่างข่อยกับอีนวลเจ้าสิเลือกเอาไผ
เอ้า เลือกเจ้าของล่ะเนาะอยู่กับเจ้าของซุมื้อนี้ก็ได้เขาฮักเจ้าของเนาะ
นี่ล่ะปากเจ้า วงกี้นี่เจ้าคุยกับมันจ๋าจ้าเมื่อจังสั่นเมื่อจังสี่อ้ายคิดฮอดอ้ายอยากกินข้าวนะมื้อบ่ได้กินข้าวจังซั่นสิเอา
เอ้า
ไผเว้า
เขาก็จมเขาหิวเขาคุยกับบักเล็กว่าหน้าตัวก็นั่นมาแท้เขาว่า
เอาเบอร์มาเบิ่งดู คันบ่คุยกับบักเล็กกัน
บ่มีดอก
น้องนวลสุดที่รักคุณน่ะ
เอ้าอยู่ไส น้องเล็ก
น้องเล็กบ่
แต่เขียนแล้วบักเจ้าของอ่านตาบ่เบิ่งดีๆเนาะ น้องเหล็กหลานรักแต่ว่าอ่านเบิ่งได้เป็นหยังนี่
ข่อยถาม เจ้าบ่ต้องมาเว้าข่อยถามเจ้าแน่
มึงจะพาข่อยไปเที่ยวข่อยก็บอกแล้วว่าบ่ไปซื่อๆนี่แหม
ข่อยถามเจ้าแน่เอ็น ตลอดระยะเวลาเฮาอยู่นำกันมายี่สิบปีเนี่ย เจ้าเห็นเคยเห็นความดีข่อยบ่ เจ้าเป็นหยังเครียดกับข่อยจังซี่
เขาว่าเจ้าของดีตลอดนั่นล่ะมีเจ้าของแหละว่าเขาบ่ดีหั่น
ดีดีแต่เจ้าก็เฮ็ดกับข่อยแบบนี้ เจ้าเห็นข่อยเป็นหมูเป็นหมาบ่อยากด่าก็ด่าอยากเว้าก็เว้า
โอ
เขาใส่งานจังซั่นจังซี่
้
อ้ายบ่เคยได้พักได้ผ่อนเลยนวล
เฒ่า หายใจซะก่อน
เจ้าคิดจังได
หายใจหายใจซะก่อนเฒ่า
บ่ มื้อนี้เฮาพ้อกัน
เอ้า
ไอเอ็น เสียแฮงข่อยฮักเจ้า ข่อยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างกับเจ้า แต่เจ้าก็ยังเฮ็ดกับข่อยแบบนี้ ให้ข่อยถามเจ้าแน่ เจ้าไปหากับมันตอนใด
โอ้ยเนาะ แต่ฉันก็สิเว้าให้เจ้าฟัง
บอกมา
แต่ตอนข่อยนั้นบ่มีเจ้าก็มีแต่เขานี่ล่ะเคียงข้างข่อยอยู่ตลอดเวลา
เขาอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดเวลา
อืมก็เป็นกำลังใจข่อยตลอด
สรุปว่าเจ้าเลือกมันแม่นบ่ เลือกอีนวลแม่นบ่ ข่อยกับเจ้าขาดกันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปพ่อเฮา
เฮ็ด เฮ็ด เจ้าฮู้อยู่บ่ ที่ผ่านมาถึงหัวใจข่อยสิเคยมีเขา แต่ซุมื้อนี้เจ้านั่นคือเจ้าชีวิตข่อย เฮ็ด เฮ็ด เฮ้ย
ฮักของอ้ายบ่มีในใจของน้องละบ่ ยามเว้าปากหวานกะดอ กะฮักอ้ายละเนาะฮักจันจังซี่ มันลาลาหลายวันได้ข่าวน้องนั้นสิแต่งงานเดือนสี่ ตัวให้อ้ายฮักมาหลายปีสุดท้ายน้องหนีไปมีผู้ใหม่ เจ็บมันเจ็บจนจบในอกหัวใจอ้ายมันยิ่งกว่าตกนรกมันฮ้อนในอก มันหุ้มอยู่ในใจ บ่สมที่อ้ายฮักอ้ายแพ้น้องแสดงบทผู้หญิงใจร้ายเหตุแบบนี้คือสิ่งมวนคักหลายที่ได้ทำร้ายผู้ชายคนที่ฮักน้อง ของขวัญของเธอ เหตุให้อ้ายมันมีความหวังแต่ก็กลับมาพัง สุดท้ายได้มาแค่เศร้า บ่จำคำวอนของอ้ายเลยบ่นอเจ้า ปันใจให้ชายอื่นเขา ลืมคำฮักเฮา ที่เคยเว้ากัน เจ็บมันเจ็บจนจบในอกหัวใจอ้ายมันยิ่งกว่าตกนรกมันฮ้อนในอก มันหุ้มอยู่ในใจ บ่สมที่อ้ายฮักอ้ายแพ้น้องแสดงบทผู้หญิงใจร้ายเหตุแบบนี้คือสิ่งมวลคักหลายที่ได้ทำร้ายผู้ชายคนที่ฮักน้อง เจ็บมันเจ็บจนจบในอกหัวใจอ้ายมันยิ่งกว่าตกนรกมันฮ้อนในอก มันหุ้มอยู่ในใจ บ่สมที่อ้ายฮักอ้ายแพ้น้องแสดงบทผู้หญิงใจร้ายเหตุแบบนี้คือสิ่งมวลคักหลายที่ได้ทำร้ายผู้ชายคนที่ฮักน้อง บ่สมที่อ้ายฮักอ้ายแพงน้องแสดงบทผู้หญิงใจร้ายเฮ็ดแบบนี้คือสิม่วนคักหลายที่ได้ทำร้ายผู้ชายคนที่ฮักน้อง ของขวัญของเธอ เฮ็ดให้อ้ายมันมีความหวังแต่ก็กลับกลับมาพัง สุดท้ายได้มาแค่เศร้า บ่จำคำวอนของอ้ายเลยบ่นอเจ้า ปันใจให้ชายอื่นเขา ลืมคำฮักเฮา ที่เคยเว้ากัน